สตาร์สกู๊ป สวัสดีค่ะ ดีเฟียวรายงานตัว โลกเรานี้เต็มไปด้วยจินตนาการ คุณผู้ชมเห็นด้วยกับดีเฟียวไหมล่ะคะ Star Scoop สัปดาห์นี้เราลองไปถามเหล่าซุปตากันดีกว่า ว่าถ้าแปลงร่างได้ พวกเขาอยากจะแปลงร่างเป็นอะไรกันดีนะ
ถ้าถามว่าถ้าแปลงร่างได้อยากแปลงร่างไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องมาเลยครับกับ Spider-Man ครับผมตอนนี้เขากำลังมาจริงกับ Spider-Man นะฮะก็อยากจะเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะส่งสายใยไปทั่วทุกทิศเลยนะครับผม
แปลงร่างเป็น เป็น เป็นเป็นนกแล้วกัน เพราะว่าน่าจะบินได้อย่างอิสระเป็นเป็นพวกเป็นเป็นเหยี่ยวเป็นนกเหยี่ยวอะไรประมาณนี้
ถ้าแปลงร่างได้นะครับ ช่วงนี้เลยสไปเดอร์แมนครับผม เอ้า <laughs> คือมันดูแบบไปได้ทุกที่ไงคือเดี๋ยวนี้แล้วมันแล้วมันก็กำลังมาด้วยครับ คือผมชอบที่มันมีใยที่แบบเหนียวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องนี่เลยครับผม Jumper เออเรื่องนี้โอ้โหตราตรึงใจผมมาก <laughs> มันเป็นความฝันสูงส่งเลยครับผมคือมันสามารถ warp ไปที่ไหนก็ได้ เราแค่แบบมีภาพในจินตนาการนั้นอะคือแบบจะ warp ไปแบบฝรั่งเศสอย่างนี้ก็ไปเลยโอ้โหมันแบบฟินมากจริง
อยากแปลงร่างเป็นพี่อ้ำพัชราภาค่ะ เฮ้ยอย่าว่าเลยนะคือ คือเขาสวยจริง ๆ ค่ะ
อุตตะแปลงร่างมีร่างใหม่กันแล้ว พอจะบอกดีเฟียวได้ไหมล่ะคะว่าอยากจะทำอะไรมีร่างใหม่กันบ้าง
ไต่ตึกไปสูงๆเลยแล้วกันนะฮะจะได้แบบว่าไปชมวิวให้ทั่วโลกไปเลยครับผมถูกต้อง
บิน อยากจะบินไปที่ที่แบบเราไม่เคยไป
คืออยากจะมาพบปะประชาชนให้คนลูบไล้อะไรเงี้ยให้ดูว่าเอ้ยสไปเดอร์แมนมีชุดเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ไม่ต้องทำอะไรเลยครับผมอย่างอื่นก็ warp ไปทำเรื่องไม่ดีก่อน <laughs> เอาไม่ใช่ <laughs> ก็ ก็ warp ไปแบบว่าแบบมันมันง่ายมันง่ายต่อการที่จะแบบจะอาบน้ำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราอยู่อีกที่หนึ่งเราสามารถ warp เข้าห้องน้ำได้เลยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทำอะไรแล้วค่ะ คือจะไม่แต่งอะไรเลยค่ะ เสื้อผ้าก็จะแบบว่าใส่แบบสวยๆ โชว์หุ่นเนี่ยค่ะ ใช่เพราะคือว่าถ้าเราได้อย่างนั้นเนี่ยเฮ้ยเราภูเราภูมิใจมากที่เราว่าเฮ้ยหน้าเป๊ะ หุ่นเป๊ะ ขาเรียวอะไรอย่างนี้ ใช่ดีใจค่ะ แค่ส่องกระจกทั้งวันก็โอเคมากๆแล้วค่ะ
จินตนาการจินตนาการต่อกันอีกนิดนะคะ หากจะพาร่างใหม่ไปหาเพื่อนซีจะไปหาใครกันดีเอ่ย หรือว่าอยากจะแกล้งอะไรใครหรือเปล่าคะเนี่ย
น้องตั้มของผมนะครับ น้องตั้มเดอะสตาร์เก้านะครับ ผมพูดเลยว่าผมจะเอาใยนะครับเอ่อไปติดกับเอ่ออาหารทุกอย่างที่เขาอยากจะกิน เพราะตอนนี้น้องตั้มนะครับเขากำลังถ่ายหนังอยู่ แล้วก็หุ่นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะฮะยังไงก็ฝากตั้มนะครับ ดูแลตัวเองด้วยแล้วกันครับผม
เลือกเต่าแล้วกัน เพื่อนซีก็แปลงร่างใหม่ใช่ไหมเราเป็นนกใช่ไหม ขี้ใส่หัวเลย <laughs> ไล่จับเราไม่ได้ด้วยเราบินอยู่
วันใหม่แล้วกัน <laughs> วันใหม่ไปแอบดูวันใหม่อาบน้ำซะหน่อย <laughs> ชอบเห็นเด็กโป๊อะไรเงี้ยน่ารักดี <laughs> ไปโผล่แบบ กลางห้องน้ำอ่าปล่อยปล่อยเลย
พี่ตีครับ อยากแกล้งพี่ตี เอฟ สี่ มากนะฮะเพราะว่าเขาล้อผมก่อนมางานนี้นะฮะว่าเฮ้ยบอยบอยหัวหน้าบอย <laughs> โหเสียเลยล้อซะเสียเลยอยากจะอยากจะ warp ไปแล้วก็ดึงกางเกงพี่แกแล้วก็ warp กลับ
ก็น่าจะไปแกล้งไปแกล้งไบร์ทดีกว่าค่ะ คือแบบเขาไม่รู้ใช่ไหมคะว่าจากนี้น่ะ แปลงร่างเป็นพี่อ้ำแล้วก็จะแบบว่า เมงอ่าไบร์ทก็จะงงพี่อ้ำรู้จักเมงได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันจะดูตลกดีค่ะ เดี๋ยวลองดูถ้าถ้าแปลงร่างได้อ่า
สุดท้าย สุดท้าย หากให้เลือกระหว่างร่างเก่าและใหม่ อยากจะอยู่ในร่างไหนกันดีล่ะคะเนี่ย คริคริ
อยู่ผสมกันได้ไหมอ่ะแบบบางทีอ่ะไปเป็นร่างใหม่บ้างได้ไหมอ่ะอะไรเงี้ยครับก็จริงๆอยู่ร่างเดิมก็โอเค แต่ว่าถ้ามีร่างใหม่ก็ชีวิตก็จะสนุกสนานมากขึ้นครับผม
ก็ต้องอยากอยู่ร่างเดิมอยู่แล้วฮะ เพราะว่า พ่อแม่ให้มาเราก็ดีใจแล้ว ไม่อยากได้ร่างใหม่อะไรมากมาย แค่แบบอยากลองดูว่าจะเป็นยังไงแค่นั้นเอง
จริงๆแล้วร่างเดิมก็ค่อนข้างหน้าตาดีพอแล้วครับผมก็พอใจในหน้าตาแบบนี้ที่ตัวเองมีทุย ก็ จริงๆร่างตัวเองน่ะดีสุดแล้วครับแต่ว่าคือถ้าอยากเป็นแบบนั้นอ่ะอาจจะเป็นได้แป๊บเดียวเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเราอะไรเงี้ยครับคือเป็นตัวเราเนี่ยแหละดีที่สุดแล้วก็อยู่ได้นานที่สุด
ก็ต้องร่างใหม่สิครับ <laughs> ร่างเดิมอยู่มา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับผมเบื่อแล้วเบื่อแล้วอยากได้ร่างใหม่บ้างแบบว่ามันมันแบบน่าจะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นดีอะไรฮะ
เราเลือกเกิดไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเลือกได้ก็อยากได้ร่างใหม่ <laughs> แต่ภูมิแต่ว่าพอใจในสิ่งที่ตนมีละกันค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างล่ะคะ จินตนาการของเหล่าซุปตาแซ่บถูกใจกันหรือเปล่า แม้จะอยู่ในร่างแบบไหนขอให้ใจเราคิดดีทำดีก็มีความสุขจริงไหมล่ะคะคุณผู้ชม ว้าว